สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่สนใจหมากรุกสากลนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูเกมหมากรุกนะครับ จากรายการ FIDE World Cup ในรอบที่ 5 เกมที่ 2 นะครับ เป็นเกมที่น่าสนใจ เพราะว่าเป็นการเล่นระหว่าง Praggnanandhaa พบกับเฟเรนเบอร์เกสนะครับชาวฮังการีนอย่างที่เพื่อนๆทราบนะก็คือ Pragg นั้นก็เป็นผู้เล่นชาวอินเดียที่เป็นดาวรุ่งดวงใหม่นะครับที่ตอนนี้ก็อายุ 18 ปีแล้วนะครับ ประเทศอินเดียนั้นก็มีดาวรุ่งในระดับ top ๆนั้นมีหลายคนด้วยกันนะครับ Pragg ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ทีนี้เราจะมาติดตามเกมที่เขาเล่นกับเฟอร์แลนด์เบอร์เกตด้วยกันนะครับ โดยในเกมแรกทั้ง 2 คนนั้นเสมอกันไปก่อน แล้วในเกมที่2 Pragg สามารถที่จะเอาชนะได้นะครับ โดยการเล่นเป็นหมากขาวนะครับ โดย Pragg เองนั้นให้สัมภาษณ์ว่าเขาไม่อยากที่จะเล่นในช่วงไทเบรกนะครับ เขาจึงพยายามที่จะเล่นแบบ aggressive และเอาชนะไปในเกมที่ 2 นี้นะครับ เอาละครับ เราไปติดตามชมเกมกันเลยครับ
และอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆกันนะครับ
Pragg นะครับเริ่มเกมด้วย e4 นะครับ King Pawn Opening นะครับ Berkes รับด้วย French Defense นะครับ D4 D5 แล้วก็ Pragg เดิน E5 นะครับเป็นรูป Advanced Variation นะครับ C5 นะครับตอบโต้ทาง Center แล้วก็ C3 Defense Pawn ที่ D4 นะครับ จากนั้น Berkes เดิน Knight C6 Knight F3 ตามด้วย Queen B6 นะครับ แล้วก็จากนั้น Pragg เดิน A3 นะครับเป็นรูปที่นิยมลายหนึ่งในรูป Advanced Variation นั่นคือไอเดีย เพื่อต้องการเดิน B4 ในอนาคต แล้วก็ gain space ทางด้าน Queen Side นะครับ
โอเค
ทีนี้ผมว่าเหตุผลที่เขาเลือกที่จะเดินลายนี้ เป็นเพราะว่า Berkes นะครับเป็นผู้เล่นที่เดิน French Defense นะครับ แล้วก็ในรอบก่อนหน้านี้นะครับ น่าจะประมาณรอบที่ 3 ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เขาเจอกับผู้เล่นชาวรัสเซียวิเดกอฟนะครับ แล้วก็เขาก็เดินลายนี้นะครับ ในการรับมือกับผู้เล่นชาวรัสเซีย ซึ่งเกมจบลงด้วยการเสมอกันนะครับ โดยในตาเดินที่
Okay.
6 นะครับ หลังจากที่ฝ่ายขาวเดิน A3 Berkes เดิน Bishop มาที่ D7 นะครับ ซึ่งไม่ใช่ลายหลักนะครับ ซึ่งในลายหลักในการเดินรูปนี้นะครับ main line นั้นจะเป็น Knight มาที่ H6 นะครับ ไอเดียคืออาจจะมาที่ F5 แล้วก็กดดัน pawn ที่ D4 นะครับ โดยในตาเดินนี้ถ้าฝ่ายขาวเลือกที่เอา Bishop กิน Knight นะครับ ฝ่ายดำจะมีแต้ม Queen มากิน pawn ที่ B2 Attack Rook ที่ A1 ก่อนนะครับ โดยไม่ต้องรีบกิน Bishop คืนที่ H6 นะครับทำให้ฝ่ายขาวนั้นจะไม่สามารถกิน Knight ที่ H6 ได้นะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ
Wow.
ยังมีทางเลือกอื่นๆอีก เช่น Pawn มาที่ C4 นะครับ ก็เป็นอีกลายหนึ่งที่เล่นได้นะครับ หรือแม้แต่จะเล่นแบบที่ผมแนะนำให้เดินนะครับ นั่นก็คือเดิน F6 ในตาเดินที่ 6 นี่นะครับ โดย ทำการ challenge pawn ที่ E5 ของฝ่ายขาวนะครับ ซึ่งเป็น pawn chain ที่นี่นะครับ เพื่อนๆสามารถไปติดตามชมคลิป เกี่ยวกับ French Defense Advanced Variation ได้นะครับ ในที่ผมทำเอาไว้แล้วนะครับผม
ดูกันไปหรือยังล่ะ
ทีนี้เราย้อนกลับมาที่เกมนะครับ ในตาเดินที่ 6 นี้เบอร์เกสเลือกที่จะเดิน Bishop มาที่ D7 นะครับ จากนั้น Pragg เดิน B4 pawn กิน pawn pawn กิน pawn แล้วก็ Rook D8 นะครับ ซึ่ง ในเกมก่อนหน้านี้นะครับ ผู้เล่นชาวรัสเซียวิเทคอมนะก็เดินลายนี้เช่นกันนะครับ เดินแบบนี้เป๊ะๆเลยนะครับ แต่ว่าในตาเดินที่ 9 นะครับ ผู้เล่นรัสเซียเดินบิชอปมาที่ E3 นะครับ ซึ่งก็เป็นลายที่เล่นได้ในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ฝ่ายขาวก็น่าจะมี advantage นะครับ เพียงแต่ว่าในลายนี้นะครับ Pragg เลือกที่จะเดินบิชอปมาที่ B2 นะครับ จะมีความแตกต่างนะครับ แล้วก็เขาสามารถที่จะเตรียมเกมเพื่อที่จะสู้กับเบอร์เกตได้นะครับ เขาน่าจะเตรียมมาค่อนข้างจะละเอียดนะครับ
เจ๋ง
โดย ในเกมนี้นะครับเบอร์เกตเดิน Knight G มาที่ E7 นะครับ พัฒนาตัวนะครับ แล้วก็อีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่ฝ่ายดำจะเดินได้ก็คืออาจจะเดิน Knight มาที่ A5 นะครับ จะเห็นว่าใช้การ pin ของ queen นะครับ สามารถที่จะโจมตีบิชอปที่ B2 ที่ไม่มีตัว defense นะครับ ถ้าฝ่ายขาวกินฝ่ายดำจะสามารถเอา queen กินบิชอปได้นะครับ ซึ่งเราไม่ลงรายละเอียดตรงนี้นะครับ เรามาดูในเกมฝ่ายดำเดิน Knight มาที่ E7 นะครับ จากนั้น Pragg เดิน Knight C3 แล้วก็ Knight A5 นะครับ ไอเดียเดียวกันนะครับ queen pin ทำให้ฝ่ายขาวนั้นกิน Knight ไม่ได้นะครับผม โดยถ้ากินก็จะทำให้เสียโครงสร้าง pawn แล้วก็แลกกับ Knight และบิชอปนะครับ ซึ่งฝ่ายดำน่าจะดีนะครับในตำแหน่งนี้นะครับ ดังนั้นเราย้อนมาในตำแหน่งนี้นะครับ ตั้งแต่ตำแหน่งนี้นะครับ Knight C3 แล้วก็ Knight A5 นะครับ จากนั้น ในตาเดินนี้นะครับ ตาเดินที่นิยมนะครับ ก็คือจะเป็นตาที่ฝ่ายขาวเดิน Knight มาที่ A4 ไล่ queen จากนั้นจะเอา Knight มายืนที่ตำแหน่ง C5 นะครับ อย่างเช่นนะครับ queen C6 แล้วก็ Knight C5 แบบนี้เป็นต้นนะครับ Knight มาที่ C4 จากนั้นถอยบิชอปนะครับ กันการกินของ Knight นะครับ จากนั้น ฝ่ายดำอาจจะเดิน pawn ไล่ Knight ที่ C5 นะครับ Knight แลกกับบิชอปนะครับ แล้วก็ จะสามารถเล่นกันได้นะครับ แต่ว่าในลายนี้นะครับ Pragg เดิน หลังจาก Knight A5 นะครับ Pragg เดิน ตาเดินที่ไม่มี ถือว่าเป็น new move นะครับ เพราะว่าเป็นการเดินในระดับ top ที่ไม่มีใครเคยเดินมาก่อนนั่นก็คือ Bishop มาที่ D3 นะครับ
โอ้สุดเจ๋ง
จริงๆอาจจะเป็นการใช้ Engine ช่วยในการเตรียมเกมนะครับ เพราะว่าผมดูแล้ว Engine ก็ suggest ตานี้เป็นอันดับที่ 1 เลยนะครับ เพื่อที่จะให้ มีการเล่นที่แตกต่างจากในอดีตนะครับ โดย ในตานี้เกมก็ดำเนินไปนะครับ Knight C4 นะครับ ผมเชื่อว่าในระดับหนึ่งก็คือ Berkes เขาก็น่าจะเตรียมลายนี้มาด้วยเหมือนกันนะครับ Bishop C1 A5 นะครับ ถือว่าเป็น critical moment ที่สำคัญนะครับ เพราะว่าฝ่ายดำเลือกที่จะเดิน pawn A5 มาโจมตี pawn ที่ B4 นะครับ จากนั้น Pragg เลือกที่จะเดิน castle เลยนะครับ ทิ้งให้กิน pawn นะครับ โดยหลังจากกินแล้วนะครับ Rook A มาที่ B1 นะครับทำให้ฝ่ายดำไม่สามารถจะกิน pawn ที่ A4 ได้นะครับ โดยใช้การ pin นะครับ Queen มาที่ A7 จากนั้น pawn กิน pawn คืนนะครับ จะเห็นว่าฝ่ายขาวในเวลานี้นั้นมี space ที่ center นะครับ แล้วก็ทุกตัวนั้นเรียกว่าแทบจะ พร้อมทำงานแล้วนะครับ ฝ่ายดำเดิน B5 นะครับ โดย ทำให้ Knight ที่ C4 นั้นแข็งแรงนะครับ จากนั้นฝ่ายขาวเดิน S4 นะครับ ไอเดียคือปกติแล้ว Knight ที่ E7 จะมาที่ G6 นะครับ ฝ่ายขาวก็เดิน S4 ขึ้นมาซึ่งเป็นไอเดียหนึ่งที่ผมเองเวลาที่ผมเล่น Advanced Variation ผมก็จะ เดินตานี้เหมือนกันนะครับ โดยที่จะมา คอยที่จะไล่ Knight ที่ G6 นะครับทำให้ Knight มายืนที่นี่ ได้ลำบาก แล้วก็อนาคตอาจจะเดินไปถึง S6 นะครับทำลาย โครงสร้าง pawn ของฝ่ายดำนะครับ
ว้าว น่าสนใจ
ในตอนนี้ฝ่ายดำเดิน Queen มาที่ B6 นะครับ แล้วก็ Rook E1 โดยไอเดียในเกมนี้นั้น Pragg เดิน Rook E1 เพื่อจะเดิน E2 แล้วก็มาที่ A2 นะครับ ก็เป็นไอเดียที่ดีนะครับ เพื่อที่จะมายึด Open File A นะครับผม ฝ่ายดำเดิน A6 นะS6 นะครับ กันไม่ให้ Knight หรือว่าแม้แต่ Bishop มาที่ G5 นะครับ แล้วก็เป็นตาเดินที่ดีนะครับในตานี้ โดย ในตานี้ถ้าฝ่ายดำเดินแต้มอย่างเช่น Knight C6 นะครับ ฝ่ายดำก็ฝ่ายขาวก็อาจจะเดิน Bishop กิน Knight นะครับ แล้วก็ตามด้วย pawn กิน pawn ตามด้วย B5 นะครับไล่ Knight ฝ่ายขาวก็จะค่อนข้างได้เปรียบในตำแหน่งนี้นะครับ มีการเดิน Knight มาไล่ Queen อีกนะครับ Queen หลบจากนั้น Knight มายืนที่ C5 นะครับ โดยในแต้มนี้ถ้าฝ่ายดำเอา Bishop กิน Knight นะครับ ก็จะทำให้ฝ่ายขาวนั้น เสีย pawn นะครับ แต่ว่าจะได้การเล่นที่ ค่อนข้างจะได้เปรียบทีเดียวนะคือหลังจากบิชอป A3 แล้วนะครับ รุกกิน pawn รุกกินรุกบิชอปกิน จากนั้นขึ้น knight มาที่ D4 จะเห็นว่าหมากของขาวนั้น พร้อมในการเล่นมากๆนะครับ โดยที่ฝ่ายดำนั้นมีปัญหานะก็คือ king นั้นยังติดอยู่กลางกระดานนะครับ
ไงเป็นเงี้ย
ไม่สามารถที่จะ castle และไม่สามารถที่จะเอา rook ที่ H8 มาใช้งานได้นะครับในตำแหน่งนี้จะเห็นว่า queen สามารถมาที่ G4 attack pawn ที่ G7 อีกด้วยนะครับ ก็ฝ่ายดำน่าจะเป็นรองเยอะนะครับในตำแหน่งนี้ เราย้อนมานิดนึงนะครับ Berkes นะครับเดิน H6 นะครับซึ่งเป็นตาเดินที่ดีนะครับจากนั้น rook E2 และในตาเดินนี้เขาเดิน Bishop มาที่ C6 นะครับ ซึ่ง น่าจะเป็นตาเดินที่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ โดยมี การแนะนำว่าอาจจะเดิน rook มาที่ A8 นะครับ ก็เป็นการยึด file Open File นั้นก็เป็นไอเดียที่ดีนะครับ ในตานี้แล้วก็ เรามาดูในเกมนะครับบิชอปมาที่ C6 นะครับ Pragg เดิน rook มาที่ A2 นะครับ มีความได้เปรียบนะครับ เพื่อฝ่ายขาวนั้นจะเริ่มยึด Open File ซึ่งมีอยู่ไฟล์เดียวในกระดานนี้นะครับ บิชอปมาที่ B7 นะครับ อาจจะมา support การเดิน rook มาที่ A8 ได้ และตาเดินที่สำคัญนั่นก็คือ rook มาที่ A5 นะครับ
ไปเลยไปเลย
เป็นการ เดิน rook มาให้ knight กินนะครับ ซึ่งถ้าฝ่ายดำกินนั้นจะไม่ดีนะครับ อย่างเช่น knight กิน rook pawn กินนะครับ queen กิน knight กิน pawn นะครับ knight มาที่ C6 จากนั้น knight มาที่ D6 เช็คนะครับ แล้วก็หลังจากฝ่ายดำกินนะครับ กินกิน บิชอปถอยมาเลยลักษณะนี้นะครับ ฝ่ายขาวก็จะมีการเล่นที่ การแลก rook นะครับ exchange กับบิชอปดำแต่ว่ามีการเล่นที่ดีมากๆนะครับ ขึ้นบิชอปมาที่ F6 แล้วก็ pawn ที่ D6 นั้นก็ยากที่จะกินคืนนะครับ สร้าง ความลำบากในการเล่นของฝ่ายดำนะครับ เช่น หลังจากฝ่ายดำ castle นะครับ บิชอป C2 แล้วก็เตรียมที่จะ queen battery กับบิชอปนะครับ attack king นะครับ ถ้าเดิน pawn ขึ้นมา pawn ที่ H6 ก็ขาดนะครับ หรือแม้แต่เดิน F5 pawn ที่ E6 ก็ weak นะครับ
ไปได้สวย
ฝ่ายขาวก็มีการเล่นที่ ชดเชยกับการเสีย material ไปนะครับ ทีนี้เราย้อนมา ในตำแหน่ง ก่อนหน้านี้นะครับ Bishop C6 นะครับ จากนั้นฝ่ายขาวเดินนะครับ Queen มาที่ E2 G6 นะครับ แล้วก็ Pragg เดิน Rook มาที่ A1 นะครับ control ฝ่าย A นะครับ Knight มาที่ F5 นะครับ มายืนตำแหน่งแล้วก็ Pressure pawn ที่ D4 นะครับ โดย ในตอนนี้ฝ่ายขาวเลือกให้เดิน Rook มาที่ A6 ไล่ Queen นะครับ Queen มาที่ D8 จากนั้นเป็น Critical Moment นะครับ ที่สำคัญอีก ตาเดินหนึ่งของเกมนี้นะครับ โดยฝ่ายดำเดิน Queen มาที่ D8 นะครับ มา Attack Pawn นะครับที่ H4 นะครับ โดยถ้าฝ่ายขาวเดินเรียบๆนะครับ เดิน G3 ผูกก็จะ ไม่ได้ Advantage นะครับ แต่ว่าในตานี้นะครับ Pragg เลือกที่จะเดินตาเดินที่ ดีมากๆนะครับ นั่นก็คือเขาเดิน G4 ไล่ Knight เลยนะครับ ปล่อยให้ฝ่ายดำนั้นได้ pawn ฟรีนะครับ โดยหลังจาก Knight กิน pawn Knight กิน Queen กินนะครับ ได้เอา Queen เข้ามานะครับ ที่บริเวณ หน้า King ของฝ่ายขาวนี้นะครับ จากนั้นฝ่ายขาวนั้น มีแต้ม force ที่จะชนะเลยนะครับ โดยเขาเดิน Bishop กิน Knight ก่อน จากนั้น pawn กิน pawn นะครับ โดยถ้าเกิดว่าเอา pawn D กินนะครับ ฝ่ายขาวจะมีแต้ม Rook กิน Bishop ที่ C6 Rook กินจากนั้น Rook A8 check นะครับ King ขึ้นนะครับ D5 นะครับ เปิดลายนะครับ หน้า King ของฝ่ายดำ pawn กินตามด้วย Queen มาที่ F3 นะครับ Attack D5 แล้วก็ ตำแหน่ง F7 นะครับ ซึ่งฝ่ายดำนั้น น่าจะมีปัญหามากๆนะครับในตาเดินนี้นะครับ
จะรอดไหมเนี่ย
โดยดังนั้นในเกม Berkes นะครับ เดิน pawn B กิน pawn C นะครับ เช่นกันนะครับ Rook กิน Bishop Exchange นะครับ ตามด้วย Rook กิน Rook check King ขึ้นนะครับ โดยตานี้ถ้าขึ้น King มาที่ E7 นะครับ ก็จะโดนแต้ม B5 ไล่ Rook ก่อนนะครับ เปิดทางให้ Bishop check นะครับ รวมถึงไอเดีย Queen F3 นะครับ แม้แต่ Knight Sacrifice pawn ที่ D5 นะครับ ฝ่ายดำเลือกเดิน C7 นะครับ Rook C7 ตามด้วย Bishop check นะครับ ฝ่าย ดำก็มีปัญหานะครับ แต่ว่าในเกม Berkes เดิน King มาที่ D7 นะครับ
โอเค
Queen F3 นะครับ ไอเดียคือ Attack ตำแหน่ง F7 แล้วก็ pawn ที่ D5 นี่นะครับ ซึ่ง ฝ่ายขาวมีโอกาสที่จะ Sacrifice Knight กับ 2 pawn นะครับ แล้วก็ได้การโจมตีที่รุนแรงนะครับ เพราะว่ามี Rook เทียบ จำกัดการเดินของฝ่ายดำนะครับ แล้วก็มี Queen เข้าไปนะครับ ก็อันตรายมากๆนะครับ โดยในแต้มนี้ถ้าฝ่ายดำกลับมา defend ด้วย Queen นะครับ เอา Queen กลับมาช่วย defend ครับตำแหน่งนี้นะครับ ก็เจอแต้ม B5 ไล่ Rook อันนี้คือแบบอย่างง่ายนะครับ แล้วก็จากนั้น ถอย rook ปุ๊บบิชอปไล่ queen นั้น queen นั้นมีปัญหามากๆ ไม่มีที่จะเดินนะครับ
O
ต้องเดินกลับมาแล้วก็ปล่อยให้ฝ่ายขาวเช็คที่ F7 นะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือ ฝ่ายขาวสามารถ sacrifice knight ที่ D5 นะครับ โดยถ้าฝ่ายดำกิน queen กินเช็คนะครับ แล้วก็ king หลบจากนั้น B5 นะครับ attack rook ที่ C6 นะครับ หลังจากที่หลบ rook แล้วเอา queen กิน pawn check นะครับ จะเห็นว่า king ดำมีตาเดินแค่ 2 ตานะครับ ซึ่งทั้ง 2 ตานั้นจะนำไปสู่การ checkmate นะครับ king B7 ตามด้วย queen checkmate ที่ C8 หรือแม้แต่ queen D7 ก็ checkmate ที่ C8 เช่นกันนะครับ จะเห็นว่าฝ่ายดำนั้นแพ้แน่นอนนะครับ หลังจากการ sacrifice ที่ D5 นะครับ ดังนั้นถ้าอีกทางเลือกหนึ่งฝ่ายดำเดิน Bishop มา defense แบบนี้นะครับ ก็จะเจอแต้ม rook กิน rook นะครับ ซึ่งก็จะเสีย material ฟรีนะครับ
ไม่นะ
ดังนั้นในเกมหลังจาก King D7 Queen F3 นะครับ Berkes เลือกที่จะเดิน F5 นะครับ close line ทางด้าน King side นี้นะครับ Pragg นะครับเดิน B5 ไล่ rook นะครับ จากนั้น Knight Sacrifice นะครับ โดยถ้าฝ่ายดำกินนะครับ ก็เจอแต้มเข้าไปเช็คด้วย queen นะครับ ซึ่งน่าจะไม่รอดนะครับ โดยในเกมนี้ Berkes เลือกที่เอา queen กินเช็คแลกกันนะครับ ซึ่งเป็นตาที่สำคัญหลังจากแลกกันแล้ว ก็เข้าสู่ end game ที่ฝ่ายขาวนั้นเป็นต่อนะครับ นี่นะครับตำแหน่งนี้หลังจากการตะลุมบอลกันเรียบร้อยแล้ว จะเห็นว่าฝ่ายขาวมี pawn เท่ากันนะครับ แต่ว่า rook ของฝ่ายขาวนั้น active มากๆนะครับแบบนี้ แล้วก็ฝ่ายดำนั้นมี weak pawn ที่ C4 ที่ G6 นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือหมากของฝ่ายดำนั้นไม่ active เลยนะครับ king อยู่ในแถวสุดท้ายนี่นะครับ แล้วก็ rook ยังไม่ได้ rook ตัวนี้ยังไม่ได้เดินนะครับ ทั้งเกมยังไม่เคยเดินมาก่อนนะครับ
มีงี้ด้วย
รวมถึงบิชอปที่ F8 ด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็Pragg ก็สามารถที่จะชนะ end game นะครับ โดยการเล่นที่ไม่ยากเย็นนะครับ นี่นะครับ เดินมาเตรียมจะโปรโมทแล้วก็เอาบิชอปมาล็อกไว้นะครับ king กินไล่เช็ค ตามด้วยตอนนี้เขาเดิน king B6 นะครับ แล้วก็ rook มาเตรียมที่จะมาแลกกันแล้วก็บังคับแลกนะครับ จากนั้น Bishop D4 นะครับ Attack Pawn ที่ E7 รุกมาที่ D8 ก็ rook กินนะครับ แล้วก็Pragg ก็กิน Exchange นะครับ rook กับ Bishop นะครับ จากนั้น รุก C8 นะครับ G3 รุกกิน pawn แล้วก็ ฝ่ายดำก็ยอมแพ้ไปนะครับในตอนนี้ก็เป็น เกมที่ยอดเยี่ยมของ Pragg นะครับในการเล่นอย่างดุดันนะครับ แล้วก็ชนะ แชมป์ของฮังการีไปนะครับ ได้ในเกมนี้ครับ ก็น่าชื่นชมนะครับ แล้วก็น่าติดตามการเล่นของ Pragg ต่อไปนะครับ ว่าจะไปไกลแค่ไหนใน FIDE World Cup ในครั้งนี้โดยในรอบหน้าเขาจะไปเจอกับผู้เล่นชาติเดียวกัน ก็คือเป็นดาวรุ่งอีกคนหนึ่งนะครับ นั่นก็คืออาจารย์นะครับ ชาวอินเดียนะครับเอาละครับ วันนี้ผมขอบคุณเพื่อนสำหรับการติดตามชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ